เก็บแล้ว
ไอ้ตัวไอ้นี่รีบเก็บขนม เดี๋ยววันหลังจะกลัวได้กินใหม่บอกนะ ไอ้น้อยมาไปแล้ววันนี้ลูกวันนี้
เนอะนะพี่โนพี่โนพี่โน
ใครมา สะใภ้ไอ้สาวเขย โอ้ยน้ออุตส่าห์มาขอบใจมากก็ถ่ายพี่นุ้ย ไอ้นี่บอกเก็บขนมมาเป็นร้อย
คนเยอะ
ให้น้องใส่ได้ลองใส่ได้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องเนี่ยที่เหยียบตีนยายติ๋วไปไหน อ๋อยายติ๋วไปไว้ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ใส่ให้ดูเดี๋ยวจะ
โอ้โห
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาชอบกันกันแล้ว มาชอบเขารอไม่ได้
เฮ้ทำอะไร <laughs> พี่นกกินอะไรยัง โอ้ลมเยอะลมลมแรง โอ้โหกี่คนนับสิเนี่ย
บ่นได้ลูกมันบอกเหงาวะอะไร
พี่ออกสื่อ
โอเค ของนกของนกไอโฟนนกเป็นกล้องแล้วถ่ายรูปได้ด้วย
เอ อแจ๋วบาย ใครบอกขอถ่ายรูปก็ถ่าย
อ่ะโอ้ยตุ๋ยหน่อยใส่เลยแบน
โอ้โห
สวย
มีหมวกด้วยหมวกก็มี
เอาหมวกไปไหนวะหมวกหมวกอยู่ไหนน้อง
จะหาหมวก
แขนหมวกไปไหน
เลแบนเลแบนตัวแค่นี้ใส่เลแบน
เอาแกไปไว้ไหนหมวก แพงไหมเนี่ยอย่าให้มันคว้างนะ พันมันไม่เอา อันนั้นไม่โอ้นี่ของ
แม่
รู้แล้ว
ฮัลโหลมานี้เลี้ยงข้าวหรือ
เลี้ยงผ้าด้วย
ลุงช้าขึ้นไปข้างบน
แล้วตักให้พระเลยนะ พี่ผู้หญิง ยังไม่แล แม่มันไม่ได้
เดี๋ยวก็พอ
เอ๊ะไม่เห็นใจ
ไม่นกแล้วแล้ว
ไอ้น้องเห็นใส่เลยนะเนี่ย
พ่อแว่นเองนะ
แล้วไปไหนอ่ะเนี่ยเดี๋ยวใส่เลแบนให้ย่าดูดิ ย่าดูดิเนี่ยย่าย่า เลแบนนะเนี่ยเลแบนจริงๆ แม่มันต้องแอบไว้ไหนก่อน
แอบไว้ตรงนั้น
เสียบแค่
โอ้โหอาใส่ก่อนลูกมันหล่อมาก
ถ่ายรูปหน่อย ก้าวถ่ายรูปหน่อยอ่ะถ่ายถ่ายกับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยายหน่อย ถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางไว้ใต้ชั้นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าดำต้องสี่ขาก่อน เออ
อ๋อแม่
แม่เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเฮ้ยถ่ายเนี่ย
อ่า
พี่สาว
นกเจอยัง
เนี่ยป้าตุ๋ยป้าติ๋มเข้ามา
เดี๋ยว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 
เขาให้พี่น้อง
อ่า
เอาเฮ้ยกดทีเนี่ย
อ่าเดี๋ยว หนึ่งสองหนึ่งสอง
อะไร อะไร
ได้แล้ว
อะไรไปเนี่ยไปนั่งถ่าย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 
เน่เน่ดูหมวกเนี่ยหมวกจับไหมมาเนี่ยใส่หมวกกันใส่แว่นตาใส่หมวกอ่ะเดี๋ยวจะให้เล่นไอแพดเนี่ยรองเท้าเขาเนี่ย ใส่รองเท้าเดี๋ยวจะให้เล่นไอแพด ใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วยใส่หมวก
สวยอ่ะตอนเป็นสาวนี่สวยน่าดูเลยอ่ะ ตอนนี้ยังสวยอยู่นะ
มีอะไรหรือเปล่า เก้าเก้าหันหน้าป้า อ่ะน้องพิมพ์ทำอะไร
กินข้าวค่ะ
วาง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 แผนคร่าวๆ
แต่ที่นี่มันมีไหมโรงแรมนี้นะ
ขี้เกียจไปหา